รักแท้มีจริงหรือไม่ อันนี้แยกได้เป็นหลายคำตอบครับบทสรุปหนึ่งก็คือว่ารักแท้น่ะมีจริงแต่ที่จริงกว่านั้นคือกิเลส หมายความว่าถ้ามองตามสายตาทางโลกก็ต้องว่ามีแต่ถ้ามองตามสายตาทางธรรมก็ต้องว่ารากของรักแท้นั้นมาจากกิเลสนี่เอง ที่รักแท้จะมีอันต้องกลับกลายเป็นรักเก๊ก็ด้วยกิเลสอันเดียวกันอีกนั่นแหละ โดยมีตัวแปรเช่นบุคคลเวลาและสถานการณ์มาร่วมสมการกิเลส จะวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือย่างเข้าวัยกลางคนก็ตามคนเราพอถามหมอดูทีไร ก็มีคำถามอยู่ไม่กี่คำ เช่น เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่เนื้อคู่มีลักษณะเช่นไรมาจากไหน อย่างฉันนี่เมื่อไหร่จะสมหวังเสียทีหรือไม่มีโอกาสอีกแล้วเป็นต้น สะท้อนให้เห็นคล้ายๆทุกคนจะเชื่อเหมือนกันว่า ใครๆต่างก็มีคู่แท้ที่จะครองรักกันอย่างมีความสุขไปจนตาย แถมตายแล้วยังจองจะเจอกันต่ออีก คนเรามักตั้งมุมมองเกี่ยวกับตัวเองไว้ในแง่ความหวังความสมหวังอยากให้เนื้อคู่เราหล่อสวยรวยเก่งเอาใจไม่เจ้าชู้เป็นต้น ถึงปากจะบอกว่าผิดจากนั้นก็หยวนได้ขอแค่ 2-3 ข้อก็พอ แต่ใจลึกๆต่างก็หวังว่าจะมีอะไรแบบลอยมาจากฟ้าเกิดมาเพื่อเป็นคู่กับเราด้วยแสนดีไปทุกอย่างด้วยวัดกันได้ชัดตอนอยู่ด้วยกันแล้วอะไรนิดอะไรหน่อยขวางหูขวางตาไปหมดหมีกินผึ้งยังเรียกพี่ นั่นสะท้อนว่าคนเราอยากเอาอะไรอย่างใจไม่จริงหรอกที่บอกว่ามีที่ตินิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เพราะต่อให้ดีพร้อมขนาดไหนก็ต้องมีเรื่องไม่ถูกใจไม่ลงกันอยู่ด้วยกันแล้วต้องบ่นเซ็งจริงๆพับผ่าเข้าจนได้ สำหรับคนไม่เชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่องภพชาติแต่เชื่อเรื่องดวง ก็จะมองไปว่าธรรมชาติเสกคู่เตรียมไว้ให้เราโดยเฉพาะ ความรู้สึกเกี่ยวกับเนื้อคู่จะจำกัดอยู่เท่านั้น แต่สำหรับคนที่เชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องภพชาติแบบตามๆกันมาก็จะมองไปอีกอย่างว่า ซึ่งก็ใกล้เคียงกับประเภทแรกอยู่นั่นเอง กล่าวคือ เชื่อว่าเราจะต้องมีใครอยู่คนหนึ่งทำบุญร่วมกันมาแล้วจะต้องติดตามกันไปตลอดชนิดไม่พรากจากกัน อันนี้ถ้าศึกษาเรื่องกรรมอย่างเข้าใจจริงๆและศึกษาโดยเอาชาตินี้เป็นหลักเป็นฐานอ้างอิง ก็จะเห็นว่าคนเราอาจคิดไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันและทำไม่เหมือนกัน คนที่คิดพูดทำใกล้เคียงกันคบหากันแล้วจะมีความสุข อันนี้ยังไม่ต้องแบ่งแยกว่าดีหรือเลว เอาเป็นว่าอัธยาศัยต้องกันแล้วโน้มเอียงที่จะสบายใจไม่เป็นอื่นต่อกัน เมื่อเริ่มด้วยความเป็นธาตุนิสัยเสมอกัน สิ่งที่ตามมาก็เป็นไปตามคันลองคือส่งเสริมกันไปในทางที่ชอบใจ เช่น ถ้าต่างมีดวงจิตน้อมไปทางกุศล ก็จะชวนกันคิดพูดทำไปในทางกุศล แต่ถ้าต่างมีดวงจิตน้อมไปทางตรงข้าม วันคืนผ่านไปก็จะชวนกันก่อเรื่องเดือดร้อนให้ตนเองและคนอื่นมากขึ้นทุกที ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็ต้องชี้ว่า ก่อนจะมีคู่แท้ที่ติดตามกันทุกภพชาติได้นั้น ก่อนอื่นน่าจะต้องมีธาตุนิสัยไปในทางกุศลพร้อมๆกันเสียก่อนเป็นปฐม จึงสามารถสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในภายหลัง ถ้าไม่มีปฐมเหตุคือจิตที่คิดดีปากที่พูดดีและมือไม้ที่ลงมือทำดีแล้วจะไปสร้างเหตุแห่งความสบายใจร่วมกันได้อย่างไร มีแต่จะสร้างเหตุแห่งความเดือดร้อนขัดใจเจอกันแล้วเหม็นขี้หน้ากันเสียมากกว่า แต่ก็น่าเห็นใจที่มีบางคู่ทำเวรทำกรรมอะไรกันมานักก็ไม่ทราบ เจอกันแล้วมีความดึงดูดหรือเหตุปัจจัยให้หลงรักกันเหลือเกินอยากจะดันทุรังอยู่ด้วยกันให้จงได้แม้เครื่องแสดงแวดล้อมจะบอกว่าไม่เหมาะก็มีความเสมอกันเพียงผิวนอกเล็กๆน้อยๆคือมีเหลี่ยมมุมที่เผอิญหันมาชนกันแล้วสอดรับกันได้นิดหน่อย แต่แท้ที่จริงโดยแก่นอันเป็นภายในแล้วหาความเสมอกันไม่ได้เลยข้างนอกเหมือนหลอกกันว่าสุขใส พอดูข้างในมีแต่โพรงกลวงไปหมด ในธรรมบทมีอยู่บทหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าสิริกับกาลีมาอยู่ด้วยกันความวิบัติก็เกิดขึ้นเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าคิดพูดทำต่างกันมากๆคนหนึ่งไปทางบุญอีกคนไปทางบาปอยู่กันก็รังแต่จะมีเรื่องร้อนๆตลอด และกรรมจะเป็นผู้แยกทางให้ ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ฝ่ายดีจะยิ่งได้ไปดีขึ้นส่วนฝ่ายร้ายก็จะยิ่งได้ไปเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส โดยเอาเวลาที่อยู่ร่วมกันนั่นเองเป็นเครื่องสร้างอนาคต กล่าวคือ ฝ่ายดีจะได้บำเพ็ญทั้งขันติทั้งอภัยทานและอีกสารพัด ส่วนฝ่ายร้ายก็จะได้ก่อเวรทั้งความเบียดเบียนทั้งนิสัยถืออำนาจบาตรใหญ่ รายละเอียดเรื่องการครองคู่นั้นพิสดารลึกซึ้งนัก แต่พอสรุปได้คร่าวๆคือ อยู่ดีอยู่ร้ายและอยู่ครึ่งดีครึ่งร้าย โดยมากจะเป็นแบบที่สามคือครึ่งดีครึ่งร้าย เพราะฉะนั้นโดยมากเช่นกันที่คนเราจะเจอรักครึ่งแท้ครึ่งปลอมกัน นอกจากรักแท้แพ้ใกล้ชิดแล้วต้องบอกด้วยว่ารักแท้แพ้กรรมเก่า คนเราถ้าเคยร่วมบาปมากกว่าร่วมบุญกันมา อยู่ด้วยกันป๊อปแป๊บวันหนึ่งก็ต้องมีเหตุให้แยกจากกันแล้วไปเสี่ยงบุญเสี่ยงกรรมหาคนใหม่ที่เคยร่วมดีร้ายมาหนักเบากว่ากันอีก
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ